ขอบสนามหามมาเล่า อัปเดตวงการฟุตบอลที่มาทุกวันโดยท่านไม่ต้องอ่าน อยู่ต่อแน่นอนโว้ย สเคอร์เทลยันไม่คิดตีจากหงแดงเผยใกล้ปิดดีลสัญญาใหม่ มาร์ตินสเคอร์เทลกองหลังของลิเวอร์พูลครับออกมายกมือโร่ปฏิเสธข่าวลือเรื่องการย้ายทีมนะครับพร้อมเผยว่าตอนนี้เนี่ยเขาใกล้บรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่เรียบร้อยแล้ว โดยกองหลังชาวสโลวาครับเหลือสัญญากับหงแดงลิเวอร์พูลอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็มีข่าวลือมาหนาหูเหลือเกินว่าโวล์ฟบวร์กและนาโปลีเนี่ยสนใจจะคาบตัวเข้าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โอ้ยผมบอกเลยผมจะไม่ย้ายไปไหน ไม่ว่าจะเป็นโวล์ฟบวกหรือนาโปลีไม่ย้ายโว้ยมีข้อเสนอเดียวที่ยื่นมาให้ผมตอนนี้นะคือการต่อสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลผมกำลังทำงานโดยดูเรื่องรายละเอียดและมันจะเสร็จสิ้นเร็วๆนี้แฟนหงสบายใจผมไม่ไปไหนแน่มันไม่เป็นความจริงเลยไอ้ที่มีข้อเสนอจากสโมสรในเยอรมันอ่ะผมไม่รับรู้ผมไม่รู้เลยว่าเขาสนใจผมและผมก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกตอนนี้ผมตั้งหน้าตั้งตาพาทีมหงแดงกลับมาให้ได้คอยดูปีหน้าเถอะ สำหรับครอบครัวขอบสนามนะครับที่เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับคิดว่าการต่อสัญญาของสเคอร์เทลเนี่ยจะมีผลดีอย่างไรบ้างชอบสเคอร์เทลผู้นี้หรือไม่พ่อหนุ่มลายพอยคนนี้นะฮะสามารถออกความคิดเห็นเต็มที่ได้เลยในข่าวนี้ครับ ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียว สามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนามหรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆขอบคุณมากครับ